ในวิดีโอนี้จะอธิบายเกี่ยวกับเมนูการปรับแต่งผู้ใช้ องค์ประกอบ ตั้งค่าเริ่มต้น เมนูตั้งค่าเริ่มต้นเป็นเมนูที่กำหนดการตั้งค่าทั่วไปสำหรับ ERP ทั้งหมดค่ะ อันดับแรกมาดูในส่วนการตั้งค่าเริ่มต้นทั่วไปกันค่ะ ตัวอักษร สามารถตั้งค่าฟอนต์ตัวอักษร ขนาด สไตล์ สีพื้นหลัง และสีของตัวอักษรได้ค่ะ โดยจะมีตัวอย่างตามการตั้งค่าแสดงให้เห็นที่ด้านล่าง และยังสามารถตั้งค่าแยกเฉพาะตัวอักษรในพื้นที่ทั่วไป และตัวอักษรในส่วนของหัวข้อ พื้นที่รวมย่อยได้อีกด้วยค่ะ เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว กดบันทึก แบบฟอร์ม สามารถตั้งค่าการจัดเรียงสำหรับรายการประเภทข้อความ ฟิลด์ประเภทตัวเลข ฟิลด์ประเภทวันที่ หัวข้อพื้นที่รวมย่อยได้ รวมถึงตั้งค่าการแบ่งบรรทัดและการเติมสีให้กับพื้นที่ข้อมูลและหัวข้อพื้นที่รวมย่อยได้ค่ะ เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วกดบันทึก ประเภทตัวเลข สามารถตั้งค่าตำแหน่งทศนิยมและวิธีการแสดงผลของตัวเลขได้ค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปในการตั้งค่าทศนิยมเริ่มต้น ก็จะสามารถตั้งค่าจุดทศนิยม ทศนิยมจำนวนหลัก ทศนิยมจำนวนเสริม ราคาทศนิยม ทศนิยมราคารวมภาษี ทศนิยมอัตราส่วน ฟิลด์ประเภทตัวเลขทศนิยม ทศนิยมเงินเดือนได้ค่ะ และเมื่อคลิกเข้าไปที่การตั้งค่ารูปแบบที่แสดง ก็สามารถตั้งค่าการแสดงรวมศูนย์หรือไม่ หากเลือกไม่แสดง ก็จะปรากฏเป็นค่าว่าง การแสดง 0.00 เป็นการตั้งค่าว่าจะแสดงศูนย์หลังจุดทศนิยมหรือไม่ เครื่องหมายคั่นหลักพัน เป็นการเลือกตัวคั่นที่จะแสดงเป็นหลักพัน และเครื่องหมายคั่นทศนิยม เป็นการเลือกเครื่องหมายที่แยกเป็นทศนิยมค่ะ เมื่อตั้งค่าทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว กดบันทึก วันและเวลา สามารถตั้งค่าวิธีแสดงวันที่ วัน เวลา โดยสามารถระบุข้อความด้านหน้า ข้อความด้านหลัง กำหนดเว้นช่องว่างด้านหน้า ช่องว่างด้านหลัง โดยสามารถดูตัวอย่างการตั้งค่าได้ที่ด้านล่าง และสามารถตั้งค่าแสดงเป็นวันแบบสั้น ยาว คลิกเลือกว่าต้องการให้แสดงวันที่แบบย่อหรือไม่ นอกจากนี้ หากคลิกที่แต่ละหัวข้อ แล้วทำการลาก ก็จะสามารถสลับตำแหน่งการแสดงผลได้ เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นการตั้งค่าระบบเวลา 12 24 ชั่วโมง โดยสามารถเลือกได้ระหว่างระบบ 12 ชั่วโมง แสดง AM PM หน้าเวลา ระบบ 12 ชั่วโมง แสดง AM PM หลังเวลา และระบบ 24 ชั่วโมง โดยสามารถดูตัวอย่างการแสดงผลของรูปแบบเวลาได้ทางด้านล่าง เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วกดบันทึก อันดับต่อมาจะมาดูในส่วนของการตั้งค่าเริ่มต้นของการนำเข้าค่ะ ตั้งค่าวิธีการปัดเศษ สามารถตั้งค่าวิธีการปัดเศษของจำนวนเงิน ภาษี และบัญชีเงินเดือนได้ค่ะ ก็จะสามารถเลือกวิธีการปัดเศษของแต่ละรายการได้ระหว่าง ปัดเศษ ปัดลง ปัดขึ้นค่ะ เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วกดบันทึกค่ะ วันและเวลา สามารถตั้งค่ารูปแบบวันและเวลาของข้อมูลที่นำเข้าได้ตามต้องการ เมื่อคลิกไปที่การตั้งค่ารูปแบบวันที่ สามารถกำหนดประเภทการแสดงผล ข้อความด้านหน้า ข้อความด้านหลัง ช่องว่างด้านหน้า ช่องว่างด้านหลัง ตัวอย่างเช่น อยากจะเปลี่ยนรูปแบบปีจากปีพ.ศ.เป็นค.ศ.ก็สามารถเลือกได้ระหว่างค.ศ.เป็น 2 หรือ 4 ตัวอักษรได้ค่ะ หรือหากต้องการเพิ่มเส้นทับระหว่างวันเดือนปี ก็เพิ่มไปในส่วนของข้อความด้านหลังของวันและเดือนได้ โดยสามารถตรวจสอบตัวอย่างที่ตั้งค่าได้ในส่วนด้านล่างเช่นเคยค่ะ เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วกดบันทึก ต่อมาเป็นรูปแบบเวลาก็สามารถตั้งค่าประเภทการแสดงผล ข้อความด้านหน้า ข้อความด้านหลัง ช่องว่างด้านหน้า ช่องว่างด้านหลัง และดูตัวอย่างด้านล่างได้เช่นเดียวกันค่ะ อันดับต่อมาเป็นการตั้งค่าการพิมพ์เริ่มต้นค่ะ ประเภทตัวเลข เป็นการตั้งค่าการแสดงผลรวมย่อย และยอดรวมค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปที่การตั้งค่า ก็สามารถเลือกตั้งค่าได้ระหว่างแสดง หรือไม่แสดง ผลรวมย่อยและยอดรวมค่ะ เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วกดบันทึก ภาพ เป็นการตั้งค่าขนาดภาพ เช่น รูปภาพที่แสดงในหน้ารายการสินค้า และในเมนูสถานะต่างๆ ที่มีการดึงรายการรูปภาพสินค้าไปแสดง เมื่อคลิกที่การตั้งค่าขนาดภาพ ก็จะสามารถเลือกขนาดรูปภาพได้ตามต้องการ แล้วกดบันทึก เมื่อกลับไปดูที่หน้าเมนูข้างต้น ก็จะเห็นรูปภาพแสดงตามขนาดที่ได้ตั้งค่าเอาไว้แล้วค่ะ วันและเวลา สามารถตั้งค่ารูปแบบวันและเวลาของข้อมูลส่วนของรายงานต่างๆ ได้ตามต้องการ เมื่อคลิกไปที่การตั้งค่ารูปแบบวันที่ สามารถกำหนดประเภทการแสดงผล ข้อความด้านหน้า ข้อความด้านหลัง ช่องว่างด้านหน้า ช่องว่างด้านหลัง และเมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วกดบันทึก ต่อมาเป็นรูปแบบเวลา ก็สามารถตั้งค่าประเภทการแสดงผล ข้อความด้านหน้า ข้อความด้านหลัง ช่องว่างด้านหน้า ช่องว่างด้านหลัง และดูตัวอย่างด้านล่างได้เช่นเดียวกันค่ะ ตั้งค่าการพิมพ์ เป็นการตั้งค่าการพิมพ์และหน้ากระดาษเริ่มต้น เมื่อไปที่เมนูรายการต่างๆ เช่น รายการขาย แล้วคลิกพิมพ์เอกสาร ก็จะปรากฏหน้าเอกสารการขาย สามารถตั้งค่าการพิมพ์เริ่มต้นของเอกสารเหล่านี้ได้ เมื่อคลิกเข้าไปที่การตั้งค่า สามารถตั้งค่าการจัดแนวการพิมพ์ เป็นทางซ้าย กลาง หรือขวาได้ เลือกประเภทการพิมพ์เป็น1หน้าต่อแผ่น หรือ2หน้าต่อแผ่นได้ หากเลือกเป็น2หน้าต่อแผ่น ก็จะสามารถกำหนดเส้นปะและตำแหน่งหน้าที่2ได้ค่ะ ต่อมาเป็นจำนวนแผ่น สามารถเลือกจำนวนชุดที่จะสั่งพิมพ์ได้ แนวกระดาษ เลือกเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน ย่อให้พอดี1หน้าหรือไม่ ขนาดกระดาษ สามารถเลือกประเภทกระดาษที่จะทำการพิมพ์ได้ และในส่วนด้านล่าง ก็จะสามารถกำหนดระยะขอบบน ล่าง ซ้าย ขวาได้เองเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อตั้งค่าทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ให้กดบันทึกได้เลยค่ะ รายการอื่นๆ การตั้งค่ารายการแท็บจะเป็นการตั้งค่าเริ่มต้นรายการแท็บสำหรับเมนูบัญชี รายการใบสำคัญ และในเมนูรายการต่างๆ ในฝั่งของสินค้าคงคลังค่ะ เช่น รายการขายก็จะมีแท็บทั้งหมด รอการอนุมัติอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ยืนยัน ยืนยัน เป็นต้นค่ะ โดยการตั้งค่ารายการแท็บสามารถตั้งค่าลำดับการแสดงผลของแท็บต่างๆ และกำหนดค่าเริ่มต้นให้แท็บที่ต้องการแสดงผลเป็นหน้าแรกสุดเมื่อคลิกเข้าไปดูที่เมนูรายการต่างๆ ค่ะ และหากไม่ต้องการแสดงผลแท็บไหน ก็สามารถตั้งค่าลำดับให้กับแท็บนั้นเป็นศูนย์ได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาเป็นการตั้งค่าลำดับการพิมพ์ เป็นการตั้งค่าในกรณีที่มีการพิมพ์ใบสำคัญหลายรายการในครั้งเดียว สามารถตั้งค่าเกณฑ์จากมากไปน้อย หรือน้อยไปมาก ตามวันที่บนใบสำคัญได้ค่ะ อันดับสุดท้ายเป็นการตั้งค่าเริ่มต้นของบัญชีค่ะ จัดการการรับชำระเงิน เมื่อมีการเกิดลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ในฝั่งบัญชี สามารถตั้งค่าเริ่มต้นของวันครบกำหนดรับเงิน และวันครบกำหนดชำระเงินได้ค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปที่การตั้งค่า สามารถกำหนดจำนวนวัน เดือน สัปดาห์ หรือเลือกเป็นไม่ใช้ได้ค่ะ เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วกดบันทึก และหากต้องการตั้งค่าแยกสำหรับลูกค้าผู้ขายแต่ละคน ก็สามารถไปที่การลงทะเบียนลูกค้าผู้ขาย ไปที่แท็บวงเงินเครดิตราคา แล้วกำหนดวันครบกำหนดรับชำระได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้คือการตั้งค่าเริ่มต้นของระบบ ECOUNT ค่ะ